ชี้เป้าร้านแว่นตาที่ดีที่สุดในตลาดกระทุ่มแบนต้องร้านหมอแว่นตากระทุ่มแบน ตั้งอยู่ในตลาดสดกระทุ่มแบน อยู่ติดกับร้านทองพงสว่าง และร้านทองวงทรัพย์9ร้านหมอแว่นตาเปิดให้บริการมามากกว่า 20 ปี ตรวจวัดสายตาด้วยเครื่องมือและเทคโนโลยีที่ทันสมัย ให้ความละเอียดและแม่นยำสูงสุดในย่านนี้ สวัสดีค่ะ กุ้งผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ในการวัดสายตากว่า 20 ปี
สวัสดีค่ะโบ ผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ทางด้านวัดสายตากว่า 20 ปี ที่ร้านหมอแว่นตาสาขากระทุ่มแบนมีกรอบแว่นให้เลือกมากมาย มากกว่า 1,000 รายการ
นอกจากนี้ร้านหมอแว่นตากระทุ่มแบนของเรายังสามารถรอรับแว่นด่วนภายใน 10-15 นาที โดยช่างผู้ชำนาญการกว่า 20 ปี ที่มีฝีมือและความละเอียดในการประกอบแว่นที่ดีที่สุด ประจำอยู่ที่ร้านทุกวัน ร้านหมอแว่นตากระทุ่มแบนเปิดบริการทุกวัน 8 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม แล้วพบกันนะคะ
แล้วพบกันนะคะ